พี่ก็งงเขาไปโคจรเจอกันละครละครเรื่องไหน หรือว่าไปร่วมงานช่องแล้วไปเจอกัน
ค่ะ ค่ะ
บางทีแบบว่าอยู่ช่องเดียวกัน ถ้าเกิดไปร่วมงานอย่างช่องสามที่เพิ่งจัดงานครบรอบปีของเขาไปเนี่ยนะคะเขาก็แบบจะเจอกันมีกิจกรรมทำด้วยกันก็อาจจะสนิทกันก็ได้นะ
ค่ะ แต่เขาบอกว่ารู้จักกันผ่านคุณแม่
คุณแม่ใคร
คุณแม่ของต่ายณฐพลก็เหมือนแบบว่าทำธุรกิจช่วงที่มันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนช่องสามเขาเปิดร้านขายอาหารขายของดาราไง
ตลาดนัดดารา
อ๋อ
เขาก็จะมีกันทุกกี่เดือนต้นเดือน
ต้นเดือนต้นเดือน ใช
นะคะ
่
ดาราก็จะไปขายอ๋อคุณแม่รู้จักกันก็เลยแนะนำกัน่
ใช รู้ก็เลยรู้จักกัน
อ่าจริงหรือเปล่าที่เขาว่าเป็นคู่จิ้นนะคะ ผ่านคุณแม่นะแรงมากไปฟังกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เข้ากล้องอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็นตัวอย่างแล้วก็คือจริงๆจะเป็นการเชิญชวนให้ไปร่วมงานกันครับ เป็นงานเกี่ยวกับสินค้าออร์แกนิกด้วยครับเขาชื่อว่าเป็นงาน
ค่ะ
Organic and Natural Expo
เมื่อไหร่ที่ไหนคะ
วันที่ เก้าถึงสิบสอง นี้ครับ จัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่เพนเนอรี่ฮอลล์
เรียกได้ว่าอ่าใครที่รักในเรื่องของสุขภาพต้องมางาน
ใช่ครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่สินค้ามาขายอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นตัวแค่ตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
คือนอกจากสินค้าแล้วเรายังมีเรื่องของบริการต่างๆ มีเรื่องของการให้ความรู้ มีคลินิก
ค่ะ
เกษตรอินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเรียกว่ามางานเดียวเนี่ยน่าจะได้ความรู้ในในวงกว้างสำหรับคนที่อยากจะใช้สินค้าออร์แกนิกก็ได้ช้อปปิ้งด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะมีความรู้อย่างพวกเกษตรกร หรือว่าคนที่สนใจจะไปปลูกผัก หรือว่าจะไปอะไรเกี่ยวกับเรื่องออร์แกนิกก็จะได้ความรู้ไปด้วย
อย่างตัวหมอก้องเองในฐานะที่เป็นคุณหมออยากจะแนะนำอะไร คุณผู้ชมทางบ้านบ้างไหมครับเพราะบางคนเนี่ยเขายังไม่รู้ประโยชน์ของผักออร์แกนิกหรือว่ายังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า คือจริงๆแล้วมันมันค่อนข้างจะง่าย ถ้าเกิดว่าพูดถึงว่า เทียบกันเรื่องระหว่างข้อดีข้อเสียระหว่างสินค้าออร์แกนิกกับสินค้าทั่วๆไป
ค่ะ
คือ อย่างผมเป็นหมอเนี่ยเราจะชัดเจนว่าคนไข้เยอะขึ้น และเดี๋ยวนี้เนี่ยแนวโน้มในเรื่องของแนวโรคความดันไขมันโรคหัวใจโรคเบาหวานอะไรพวกนี้คือแต่ก่อนเนี่ยเราจะเจอในอายุที่ ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยจะเป็นคนไข้เหล่านี้เยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าอายุที่เป็นเนี่ยมันจะลดลงมาซึ่งแน่นอนมันก็ต้องเกี่ยวกับพฤติกรรมการรับประทานอาหารการออกกำลังกายหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องการรับประทานอาหารใช่ไหมครับก็สินค้าออร์แกนิกเนี่ยมันเป็นสินค้าที่เป็นธรรมชาติไม่ได้มีสารปรุงแต่งจากพวก ปุ๋ยยาฆ่าแมลงต่างๆนานาอย่างเงี้ยมันก็จะเข้ากับร่างกายเราดีที่สุดคือเรียกว่ารับประทานไปแล้วไม่มีสารตกค้างไม่มีพิษไม่เกิดมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปกครับปกติแล้วหมอก้องมีวิธีดูแลสุขภาพยังไงบ้าง
ก็เลือกรับประทานอาหารเพราะว่าคือที่ที่จริงแล้วก็ทำร้านอาหารด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นร้านอาหารที่เป็นออร์แกนิกด้วยเขาถึงว่าน่าจะเอามาพูดเรื่องงานนี้ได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 ้ดีกว่านะครับแล้วก็ เลือกรับประทานอาหารในอัตราส่วนที่เหมาะสม ออกกำลังกายครับแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
อ่าตอนนี้ถามถึงผลงานละครหน่อยแล้วกันนะคะ
ก็มีถ่ายละครอยู่ครับดาวเรืองใกล้จะ on air แล้วครับแล้วก็ยังมีเรื่องนายยิ้มมะยมหวานเพิ่งเริ่มเปิดกล้องไป ครับ
แล้วตอนนี้ตอนนี้ก็คือนอกจากงานคุณหมองานละครแล้วมีทำอะไรบ้างคะ
ก็มีเปิดร้านอาหารเนี่ยนะครับร้านกรีนกูเม่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก เข้ากับงานนี้ได้ดีอาจจะไปร่วมจัดบูธด้วยครับ
อ่าเหรอ ค่ะ
เพราะมันไม่มี <laughs> ก็ไม่มีครับมันมันคงยังยังโชคไม่ดีที่ยังไม่เจอครับ
ตอนนี้เปิดรับหรือยัง
เปิดรับตลอดเวลาเลย <laughs> จริงเปิดรับตลอดเลยแต่ว่าไม่ไม่เคยปิดเลย
มันมีข่าวเก่าหรือยัง
โอ้นานแล้ว
มันมีข่าวกับข่าวหนูถามได้ไหม
<laughs> ว่าว่าว่า
โกรธหนูนะ
ได้ครับ
เขา
เฮ้ยไม่ได้อ๋อไม่ใช่
อะไรนะ ไม่มีคนมาว่าเรากับพี่ต่ายเป็นคู่กิ๊กกันเหมือนคู่จิ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่ตายคือใคร
ต่ายณัฐพล
<laughs> ไม่ใช่ไม่รู้จักกันเลยฮะไม่ไม่ไม่ได้สนิทไม่ได้สนิท
ก็คือเหมือนเป็นเพื่อนร่วมช่องกันเลยเฉยๆเลย
ใช่เป็นเพื่อนรุ่นเป็นพี่เป็นพี่ร่วมช่อง
ค่ะ
เคยจะไปเจองาน
ไม่ไม่สนิท
จะ ไม่ไม่ได้สนิทขนาดนั้นแต่ว่ากับกับคุณแม่เขามากกว่าที่จะเจอกันที่ตลาดนัดช่องสาม
อ๋อ อ๋อจะรู้จักคุณแม่พี่ต่าย
ใช่ ที่ที่เจอกันที่ตลาดนัดช่องสามบ่อย
เพราะว่าเป็นมีคนเขียนแค่ว่าเป็นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมันไปจิ้นเรื่องไหนอะ
นะอ่ะโอเคค่ะ โอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ในหลวงพูดยังไงก็ได้สมมติพูดผมเอ่อเหมากล้องในขอพระเจริญอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อย่างเงี้ย
เอาแค่นี้เลยเหรอไปตัดเป็นสั้นๆเงี้ยครับ
ได้ ใช่ค่ะมันมันจะ มันจะเป็นคลิปเวลาตัดออกตอนทีวีพูไลช่องห้าแล้วก็มีดารามาร่วมถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้อันนี้กล้องนี้นะคะ
ก็เอา
โอ้โห
โอ้นะคะเป็นคุณหมอไงก็เลยห่วงใยสุขภาพ อันนี้คือคุณหมอจริงๆในชีวิตจริงเป็นคุณหมอเป็นทหารด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ ก็ความหล่อล่ะสูสีคุกคีกับน้องคุณหมอพุทธิพัฒน์ไหม
อืม
น้องเขา
หล่อคนละแบบ
คนละแนว
อันนั้นเขาใสๆ
อืม
เออเขาใส่เขาแบลไง
ใช่ไหม แต่อันนี้คือเขาแบบว่าคมเข้ม
ดูโตๆหน่อย
เข้มนิดนึงทหาร
ค่ะ
ใช่
บึกบึนนิดนึง
นะคะสรุปว่ารู้จักกันไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
เขาไม่
กิ๊ก
ก็เหมือน
รู้จัก
กันไหมล่ะ
เป็นพี่ร่วมช่อง
นะ เออเขาไม่
อืม
แต่คำแรกตอบว่าไม่รู้จักเลยมันก็แบบแปลกๆนะ
รู้จักเขาบอกไม่รู้จักเลย
ค่ะ
เออเขาตัดเลยนะเมื่อกี้แต่เขาบอกว่าเขารู้จักแค่คุณแม่เขา
เออ
อืมนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ประมาณนั้นนะ
ค่ะ